รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายผู้สอน ครั้งที่ 1 นายประมงแก้วเป็นบุญ ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ข้อมูลการสอน สอนในรายวิชาสังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ กิจกรรมชุมนุมส่งเสริมวิชาการ จริยธรรม PLC รวม 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานในหน้าที่พิเศษ หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานส่งเสริมความประพฤตินักเรียน งานส่งเสริมกิจกรรมชุมชน งานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันจันทร์ ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ออกแบบและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาที่สอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ สังคมศึกษา กิจกรรมเกาะกระแสข่าวระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ จัดทำวิจัยในชั้นเรียน การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยใช้ระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Sites สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ในรูปแบบผสมผสานออนไซต์ออนไลน์ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ทั้งรายวิชาที่สอนและครูที่ปรึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้แนว Active Learning ส่งเสริมกิจกรรมการคิด การสื่อสาร และการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คัดกรองนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน ให้คำปรึกษา และดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ทั้งในรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ ได้ประสานงานความร่วมมือในการช่วยเหลือนักเรียนในฐานะงานควบคุมความประพฤตินักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 การพัฒนาตนเอง ได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นำความรู้ที่ได้ปรับประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ตอนที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนรักษาสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่การรักษาผลประโยชน์และชื่อเสียงของประเทศชาติ การปฏิบัติตนตามหลักศาสนา มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม เพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ให้บริการอำนวยความสะดวกต่อผู้มาติดต่อราชการ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี แบบแผนอันดีงามของสังคมอย่างเคร่งครัด